สวัสดีคุณผู้ชมครับกีฬาโดนๆกับผมแชมป์พีรพลครับนอกโลกจริงๆฟุตบอลลีกของสเปนลาลีกานะครับทีมอันดับหนึ่งของตารางบาร์เซโลนาวันนี้มีโอกาสจะฮ่าฮ่าฮ่าเพราะอะไรครับถ้าเกิดไม่แพ้จะสร้างสถิติใหม่ของบอลสเปนไม่แพ้ใครสามสิบห้านัดติดต่อกันไม่รู้จักคำว่าแพ้ห้าเดือนติดต่อกันและห้าที่สามก็คือห้า ห้า มันน่าจะซิลแชมป์แบบชัวร์ๆแล้วนะครับบาร์เซโลนาต้องไปเยือนทีมท้ายตารางราโย ราโยจะโฮหรือเปล่าดูกันครับ บาร์เซโลนาในชุดเก่งสีเข้มนะครับนำก่อน หนึ่งศูนย์ และนาทีที่ ยี่สิบสอง เมสซี่ชิง หนึ่งสอง กับเนย์มาร์และเป็นเมสซี่ครับ สองศูนย์ แล้วนะครับ เข้าครึ่งหลัง เจ็ด นาทีพายุบาซ่ามาใหม่ซัวเรสซัดชนเสาบอลเข้าทางเมสซี่ล่อมันกลางโกลนี่แหละครับ สามศูนย์ แล้วนะครับ แล้วก็ก่อนจบเกม ยี่สิบ นาทีเมสซี่หลุดเดียวแล้วก็เชือด เหมาคนเดียว สาม ประตูครับบาซ่าบุกชนะ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับเมสซี่ยิงไป สาม ก็ดาวซันโวอยู่อันดับที่ สี่ นะครับตามทางด้านของหลุยส์ซัวเรสอยู่ หก ประตูตารางมาสิจ๊ะ ตารางนะครับบาร์เซโลนานั้นเหลืออีก สิบเอ็ด นัดนะครับนำอันดับที่ สอง อยู่ แปด แล้วก็นำเรอัลมาดริดอยู่ถึง สิบสอง แต้ม น่าจบแล้วมั้งอ่ะคุณผู้ชมครับวันนี้มี Top Shot กีฬากอล์ฟด้วยนะฮะคือปกติเนี่ยกอล์ฟที่เก่งเนี่ยนะครับจะต้องตีไปใกล้หลุมแต่คุณผู้ชมคงจะได้เคยได้ยินคำว่า hole in one ตีทีเดียวลงหลุมเลยมันยากครับมันยากถึงขนาดสนามบอกว่าใครตี hole in one เอาไปเลยรถยนต์เอาไปเลยตั๋วเครื่องบินเพราะว่าโอกาสที่คุณจะตีลงมันหนึ่งในล้านล่าสุดไทเกอร์วูดส์นักกอล์ฟที่ดังที่สุดออกแบบสนามกอล์ฟชวนเด็กอายุ สิบเอ็ด มาตีปรากฏว่าหัวใจเกือบวายคาสนามเกิดอะไร hole in one นี้ Top Shot ฝุดๆฮะ ในงานเปิดตัวสนามกอล์ฟเด็กที่สหรัฐอเมริกาครับซึ่งไทเกอร์วูดส์นี่ฮะชุดเทานะครับอดีตนักกอล์ฟเบอร์หนึ่งของโลกวัย สี่สิบ ชาวอเมริกันเป็นผู้ร่วมออกแบบด้วยนี่ครับหลุมหนึ่งระยะ แปดสิบเอ็ด หลาหรือว่า เจ็ดสิบสี่ เมตรทุกท่านครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเด็กชาย สิบเอ็ด ขวบนักเรียนที่ชีวิตนี้ไม่เคยโดดเรียนแม้แต่วันเดียวน้องเทเลอร์
Mister Taylor Crozier.
เชีย เอ้ยเอ้ยเอ้ย แม่เจ้าทีเดียว hole in one ครับตีทีเดียวลงหลุมไปเลย ไทเกอร์วูดส์บอกโอ้โหเข้ามากอดเลยนะครับแล้วก็โพสต์ลงใน Twitter ส่วนตัวว่าพี่น้องครับช็อตแรกณหลุมแรกที่ผมออกแบบก็เกิด top shot ละครับ คุณถามผมว่าฟลุกหรือเปล่าในการได้ hole in one มันต้องมีฝีมือสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับแล้วก็ดวงอีกสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์